สวัสดีค่ะ พบกับน้องชานมนะคะ กับช่องพรพิมลชาแนลค่ะ พาน้องแมวชานมออกมาเดินเล่นในสวนนะคะ สนุกไหมชานม วันนี้อากาศเย็นมากๆเลยนะคะ อากาศเย็นลมพัดเย็นๆสบายๆนะคะ ชานมมาเดินเล่นในสวน ไม่ได้ออกมาเดินเล่นหลายวันแล้วนะคะ ชานม เข้าบ้านแล้วเหรอ ไป เออไปเดินเล่นไป อย่าทำต้นไม้หักนะ อย่าปีนต้นไม้หักนะเราอ่ะชอบปีนอ่ะ ชอบปีนป่ายมากๆเลยนะฮะ ใช่ไหม อ้าว อ้าวไม่เล่นแล้วเหรอ จะเข้าบ้านใช่ไหม เนี่ยมาเล่นเนี่ยเร็ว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  เดินเล่นแล้วเย็นๆนะ ลมพัดเย็นๆนะคะชานมนะคะ จะเอ๋ จะเอ๋ ไหนทำอะไรน่ะ หากินใบไม้เหรอชานม มันไม่มีใบไม้ที่หนูจะกินได้เลยนะเนี่ยนะ นี่ค่อยไปหาข้างนอกเนาะ ค่อยไปเดินหาข้างนอกว่ามีไหม เอามาให้ชานมกินนะ เล่นในสวน โดดได้ไหม โดดข้ามต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเขาจะโดดนะคะโดดมาแล้ว <laughs> อ้าวโดดหนึ่งสองสามเร็ว หนึ่งสองสาม มาเร็ว มาเร็ว ทำท่าจะโดดโอ้โหเก่งมากเก่งมาก ไปเข้าบ้านยัง ไปเข้าบ้านไหม ไปเข้าไหมเปิดประตูเว้ย บอกให้เข้าบ้านไม่ได้ให้เกาะแบบนี้ ดูดูดูนะคะทุกคน เข้าบ้านธรรมดาโลกไม่จำ <laughs> เข้าธรรมดาโลกไม่จำใช่ไหมเนี่ยชานม น่าหนูจะไปยังไงน่ะอ้าวโดดลงตู้เย็นเออ แหม โอ้โห อย่างเท่เลยนะเราอะ อย่างเท่เลยใช่ไหม เข้าดีๆก็ไม่เข้าโอ้ ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ชานมเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ